เหลือแค่นั้นแล้วทำให้แค่สำเร็จ
อ่ะ พักผ่อนเด็กๆนั่งพักผ่อน เอาแล้ว
อะไรผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปโฟกัสแค่สิ่งที่เป็นปัจจุบันและอนาคต
เราจะต้องแบบ เข้าไปด้วยอารมณ์ที่แบบเบิกบานใจนะลูก
You worthy I know.
ซูตี้มาอยู่นู่นละ
เอาเซนเทียมาดมหน่อยจะได้ยิ้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้มาคุยกันเคลียร์กันแล้วเราไป next step ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว ทุกคนพร้อมให้อภัยใช่ทุกคนพร้อมให้อภัยไม่เป็นไร it's okay ทุกคน can make mistake you know
แล้วเป็นไงจูดไหม
ใช่ไหมเราไปต่อกัน
จูดไหม
มันจากมันมันช่วยความเครียดหนูได้นะจากที่หนูจะต้องแบบกดดันตัวเองกลับกลายเป็นว่าหนูอะไปกดดันตอน
ได้
กินกันอีกแล้ว
เข้าห้องน้ำมากกว่า
มะม่วงเบากันอีกแล้ว
เธออย่าไปจู้ตอนกรรมการสัมภาษณ์
เอาแล้ว ทำไมถ้ากินแล้วหิวอ่ะ ตื่นเต้นไหมทาริตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่ว่า ตื่นเต้นค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นหนูรู้สึกว่า มันก็เป็นวันปกติของหนูหนูแค่ไปแชร์อะไรวิสัยทัศน์แล้วก็ทัศนคติตัวเองให้เหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ feel คุยกับเพื่อนแต่แค่ตอนนี้อาจจะยังไม่ตื่นเต้นมากแต่เข้าไปหนูอาจจะตื่นเต้นก็ได้
ทุกคนภูมิใจทุกคนด้วย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน
อะไร
แต่เรายอมรับก็ enjoy กับมัน
ไม่ได้ยินใช่เข้าใจเข้าใจไม่มีใคร
ใช่ค่ะลองอยากร้องก็ร้องแต่ถ้าไม่ร้องก็ก็ไม่ร้องแล้วแต่สถานการณ์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน เรื่องที่ไหน
โอปอลูกยังไงบ้างโอปอ
โอปอปต่อ
อ่ะคุณแม่
กินโชว์ไปเลย ยังไงปอ
จบแล้ว
ค่ะพี่ยู
มูสเอเนจี
จากห้องดำรู้สึกไงบ้าง
ว่า ก็ ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าแค่ตื่นเต้นเพราะเราอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมากกว่าเพราะเราไม่รู้เนอะว่าคณะกรรมการจะถามอะไรเราบ้าง
เออ
แต่ว่า ก็พยายามปล่อยใจสบายๆชิวๆค่ะไม่คิดอะไรเยอะ อืมไม่ไม่มีอะไรในหัวเลย
mood and tone วันนี้ อ่า
mood and tone วันนี้คือ <laughs> สมองว่างเปล่า <laughs> mood and tone วันนี้ก็พยายามแบบว่า ก็ก็พยายามเป็นตัวเองแล้วก็พยายาม lively เนอะวันนี้เราแบบท้องฟ้าสดใสนั่งกินมะม่วงเบาริมแม่น้ำเจ้าพระยาใส่สูทสีขาว
เป็นวิวที่คุ้นเคยไหมคะ
เป็นวิวที่คุ้นเคย
เราเรียน
อันนี้คือของโอโอปอหรือเปล่าเอ็มร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ใช่
อืม เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
จบพรีเซนเตอร์
ไม่ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ มันเป็น mood แบบ เป็นความรู้สึกอบอุ่นด้วยสำหรับหนูเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้กลับมาที่เชอราตันค่ะก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ดีมากๆในการที่เราจะได้เปิดใจหรือว่าเป็นตัวเองกับคณะกรรมการเพราะว่ามันก็เหมือนบ้านเนาะ
ใช่ อื ม
Royal Orchid Sheraton
เออเป็นสปอนเซอร์เป็นได้สปอนเซอร์แล้ว
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
มีคำถามคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ปอจะได้เข้าห้องดำเนาะ
ค่ะ
แตกต่างไหมกับ ก่อนครั้งแรก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมีพริกเกลือติดอยู่บนลิปหนูปะ
ไม่ติดไม่ติดนาติดไม่มีไม่มี
แต่แตกต่างไหมเหรอคะความรู้สึกก่อนต่างหนูว่าต่างมากเลยเพราะว่าปีที่แล้วเราค่อนข้างกดดัน เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงถามความจริงปีนี้ก็ไม่ไม่รู้หรอกแต่ว่าก็ปีนี้คิดแค่ว่าไม่ไม่เตรียมอะไรไม่คิดอะไรเยอะค่ะเขาถามอะไรมาก็ตอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่เราไม่ได้เตรียมหรือว่าไม่ได้แบบคิดอะไรไว้อะมันก็คือตอบมาจากใจเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
สุดท้ายแล้วก็เราเชื่อว่าเราเราเชื่อในความคิดเราเชื่อในศักยภาพของตัวเองเราก็เป็นตัวเองไปที่เหลือก็แล้วแต่คณะกรรมการจะพิจารณาว่าเออเป็นยังไง
อืม ให้เป็นหน้าที่คณะกรรมการไป
ใช่ค่ะ
ถูกปะเราทำมันก็หน้าที่เราให้ดีที่สุดถูกไหมความหนักใจให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการ
ใช่ ใช่
นั่นเองขอบคุณน้องโอปอมากเลยค่ะกินน้ำมงเบาต่อไปบูธอยู่
ค่ะ บูทอยู่
ต่อไปเป็นแม่ทราย
บนเวทีนางงามของสายปิดชีวิตจบสายนางงามที่เวทีนี้ทรายอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ที่เขามีความสุขในวันแต่งงานของทรายทรายอยากจะให้สามีทรายอยากจะให้ลูกมาอยู่ในวันสำคัญของการเป็นนางงามของทรายในวันนี้ด้วยเพราะว่าทรายไม่สามารถพาตัวตนของเขามาได้ในเวลานี้จริงๆแต่ทรายสามารถพาจิตวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ลูกมาอยู่ในตัวทรายในวันนี้ก็อยากจะให้กรรมการได้เห็นถึงความตั้งใจและเชื่อว่ากรรมการจะต้องเห็นว่าตั้งแต่เรา Rose to ความพยายามของเรามัน
อืม
มันไม่สิ้นสุดจริงๆค่ะเพราะว่าแค่เรื่องการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องทัศนคติต่างๆเราปรับเปลี่ยนเพื่อเวทีนี้เป็นเวทีชีวิตของเราจริงๆและเชื่อว่ามันจะทำให้ผู้หญิงอีกหลายๆคนที่เป็นคุณแม่เนี่ยได้รักได้รักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณลองคิดดูว่า เรายังทาครีมกันแดดให้ลูก ทุกวันแล้วคุณอ่ะจะไม่ทาครีมกันแดดให้ตัวเองเหรอ
โอ้ย
ลูกอ่ะยังมีเราดูแลแล้วตัวคุณอ่ะใครจะดูแลนอกจากตัวเราเอง
ว้าว
อืมใช่
นี่ยังไม่ได้เข้าห้องดำเลยนะ ยังไม่ได้เข้าเลยนะพาย
ในห้องดำคนไม่ได้ยินไงอา
พี่อุ๊บชอบค่วามหมายคำว่าชุดนี้มันบอกทุกอย่างเพราะทรายมีน้องอยู่ตอนนั้นด้วยในวันแต่งงานแล้วก็มีสามีมีครอบครัว
ใช่ ใช่
แถมยังมียังมีพ่อแม่มาด้วยเพราะฉะนั้นคือมันคือสิ่งที่มันเป็นชุดที่ดีที่สุดที่เราเลือกและเราเลือกตัดสินใจเลือกตัดสินใจเลือกเองหรือทีมเลือก
ใช่ ใช่ ตัดสินใจเลือกเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนส่งชุดนี้ให้ด้วย
อืม
ก็คือตอนแรกอะคุณพ่อคุณแม่มาส่งเมื่อวานใช่ไหมคะทุกคนจะเห็นแล้วคุณคุณพ่อคุณแม่ก็กลับไปที่ลพบุรีแล้วก็นำชุดนี้มาส่งให้ด้วยบอกว่าตั้งใจทำให้เต็มที่นะอย่าเข้าดราม่าอย่าอย่าอย่า
อย่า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 
อย่าอย่าอย่า
ตัดก่อนตัดก่อนเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวคุยกัน
อย่าเอาเนี่ยว่าเอาเป็นว่า อ่าใช่โอเค
โอเคได้เลยค่ะ ยังไงบ้างลูก
สวัสดีค่ะ จีนสุพรรณบุรีค่ะ
จี้ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นมาก มีความแบบว่าคาดหวังอยู่แล้ว
ทำไม
เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเหมือนกัน ครั้งแรกก็คือปี สองพันสิบเก้า ถ้าทุกคนจำได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือแบบด้วยอายุแล้วก็ประสบการณ์เนอะเราเหมือนมาจอยๆมาเข้าค่ายกับเพื่อน แต่ตอนนี้เราโตแล้วเราแบบมีเป้าหมายที่เราต้องการมีสิ่งที่เราอยากได้ก็คือ
ค่ะ
อยากทำให้เต็มที่แล้วก็ยังเป็นตัวเองอยู่ค่ะ
วันนี้จินมั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จากใจเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
นี่อ่ะพี่แพทล่ะคะ
ๆอ้ายัง
ไว้ไว้ไว้
ค่ะ แพทธัญพรคชรินทร์ค่ะ ก็สำหรับแพทแล้วเนี่ย ตื่นเต้นไหม มันก็มีบ้างนิดนึงนะคะสำหรับตอนนี้ แต่อาจจะเข้าห้องดำอาจจะตื่นเต้นมากหน่อย แต่ลึกๆแล้วอะแพทมองว่ามันไม่ควรที่จะกลัวหรือตื่นเต้นเลย เพราะว่าการเข้าห้องดำมันคือการเปิดใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันคือตัวตนของเรา ถามว่าแพทเตรียมตัวมากน้อยขนาดไหน อาจจะมีเตรียมตัวบ้างนิดนึง ไม่ให้ตัวเองตื่นเต้น แต
อืม่
แต่อย่าลืมว่าการเข้าห้องดำมันคือการเป็นตัวตนของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่แพทพูดไป
ถูกต้อง
มันคือตัวตนของแพท และแพทอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเด็กสาวคนหนึ่งที่มีความกลัวอยู่ในจิตใจ เป็นคนที่เคยโดนบูลลี่ตอนสมัยอยู่โรงเรียน พูดได้เลยว่าวันนี้เนี่ยแพทประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่ง แพทได้เจอเพื่อนๆ ได้มิตรภาพที่ดี มีประสบการณ์ที่ดี ได้เจอกอง Miss Universe ที่แบบ Beyond Universe อะคือเราไปถูกสู่จักรวาลจริงๆ แล้วแพทมองว่าการได้เข้าห้องดำเนี่ย เป็นสิ่งที่แพทแบบรอคอยมานานแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นกำลังใจให้พี่แพทด้วยนะคะพูดได้ยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากไปที่เอาไมค์ลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมในขณะนี้ทาริก็จอย
สวยจึงมาก
ทาริจอยโย
และมวบมวบหนึ่งสองซ้ำเอ
ทาริจอยบอจอย
อ
แม่สายจอย เอเนจีถูกต้อง
เออ energy bar มะม่วงเบา
คือมะม่วงเบาเนี่ยคือแบบ
ไม่อ้วนด้วยแล้วตื่นจี๊ดเลย
ทาริจอยเลย
นี่นะคะ
โอปอจอยแล้วนะคะจอยกันหมดแล้วป้าจ่างอยู่นี่ค่ะ
Hello.